บทที่ 3 ผลของพร ตึกวิชาเลือกแสนสุขสันต์ตั้งอยู่สุดรั้วของโรงเรียนติดกับประตูทางเข้าเรือนนอนชาย ระหว่างที่เด็กหญิงทั้งสองกำลังเดินไปยังตึก มีทั้งเด็กชายหญิงต่างส่งเสียงเล่นกันเจี๊ยวจ้าว เด็กทั้งคู่ต้องเดินผ่านประตูทางเข้าเรือนนอนชาย ซึ่งเป็นประตูที่ใช้สำหรับเดินเข้าออกวัดประจำโรงเรียนได้ด้วย ตรงประตูทางเข้าจะมีป้อมยาม ลุงสง่าตำแหน่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย จะยืนท่าทางสง่าอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา ส่วนด้านฝั่งเรือนนอนหญิง มีป้าเสงี่ยมเป็นคนรักษาความปลอดภัยเฝ้าอยู่ ต่างกันตรงที่ป้าเสงี่ยมจะดูดุและเคร่งขรึมกว่าลุงสง่า เพราะหน้าตาป้าแกไม่ค่อยจะมีรอยยิ้มเลย เธอว่าลุงสง่ากับป้าเสงี่ยมเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า โอถามขึ้นขณะเดินผ่านประตูนั้น ไม่รู้สิ บางคนว่าสองคนนี้แต่งงานกันแล้ว ซาดิน่าตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่งงานกันเป็นสามีภรรยากันหรอ ถ้าอย่างนั้นนะ เกิดสองคนนี้มีลูก ลูกก็น่าจะชื่อสงบ หรือไม่ก็สงัด หรือว่าสะ ไม่มีละ คิดไม่ออก โอพูดไปตามที่คิดขึ้นมาลอยๆ แล้วเธอจะไปยุ่งกับเขาทำไมกัน แถมยังไปตั้งชื่อลูกให้เขาอีก เธอนี่ไม่ไหวจริงๆ ซาดิน่าส่ายหน้าอมยิ้มขำๆกับโอ เธอก็ ฉันว่ามันก็ดูคล้องกันดี ไม่แน่อยู่นะ ลูกเขาอาจจะชื่ออย่างที่ฉันตั้งให้ก็ได้ แต่ว่าก็ว่าเถอะ ถ้าคนเราไม่ทำผิดศีลข้อ2นะ โรงเรียนหรือที่ไหนๆก็ไม่จำเป็นต้องจ้างยามหรือรปภ.เลย เธอว่าไหม เดี๋ยวนี้ขโมยมันเยอะขึ้น อย่างน้อยนะ ฉันก็รู้แล้วหรอกว่า ฉันไม่เคยทำผิดศีลข้อ2เลย โอพูดไปเรื่อย ตามประสาของคนช่างคุย นี่เป็นข้อดีของโอ เพราะปกติซาริน่าเป็นเด็กที่ไม่ค่อยหาเรื่องโน้นเรื่องนี้มาคุยเหมือนโอ การอยู่กับโอทำให้ซาริน่าเพลิดเพลินดีเหมือนกัน แล้วเธอล่ะ เคยผิดศีลข้อ2บ้างหรือเปล่า แต่ฉันว่าเธอคงไม่เคย จริงไหม โอถามขึ้น ไม่เคยสิ แม่ฉันสอนให้ฉันสวดมนต์ตั้งแต่เด็ก แม่บอกว่าศีลห้าสำคัญกับมนุษย์มาก ฉันมั่นใจในคำสอนของแม่ ซาดิน่ายืดอกแสดงสีหน้าภาคภูมิใจ นี่ขนาดเธอเป็นลูกครึ่ง ยังยึดมั่นในศาสนาพุทธขนาดนี้ โอรู้สึกประทับใจเพื่อนคนนี้มาก อ้าว ก็ฉันเกิดที่นี่ แล้วฉันก็ไม่คิดว่าฉันแตกต่างจากใคร ที่สำคัญศาสนาไหนๆก็สอนให้เป็นคนดีเหมือนกันหมดนั่นแหละ ซาดิน่ากล่าวต่อโอ ก่อนที่โอจะอ้าปากพูดต่อ เธอต้องหยุดชะงัก เพราะมีมือของใครบางคนมาวางไว้บนบ่าของเด็กหญิง จึงทำให้โอต้องหันไปมอง กรนั่นเอง โอร้องทัก กรเป็นลูกพี่ลูกน้องกับโอ ทั้งคู่อายุเท่ากัน และเรียนห้องเดียวกันมาตลอด กรจึงเป็นเพื่อนที่ดีอีกคนหนึ่งของซาดิน่าด้วย กรเป็นเด็กผู้ชายที่มีเสน่ห์ตรงขนตาที่งอนสวย เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอ ด้วยการที่เขาเป็นคนชอบอ่านหนังสือและมีความคิดดีๆมาคอยบอกเพื่อนอย่างโอและซาดิน่าเป็นประจำ กรเป็นญาติกับโอก็จริงแต่บุคลิกนิสัยไม่เหมือนกับโอทีเดียว บุคลิกของกรจะสุขุมเรียบร้อย คุยเรื่องอะไรกันหรอ ผมแอบได้ยินเรื่องศาสนากรถาม เพราะตอนเดินมาได้ยินแต่ไม่ค่อยถนัด ฉันกำลังบอกโอว่าศาสนาอะไรก็สอนให้เป็นคนดีทั้งนั้น ซาดิน่ายิ้มให้กรเมื่อพูดจบ ผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะ ผมอ่านเจอในวรรณกรรมเยาวชนบางเล่มของต่างประเทศ หลายเล่มก็สอดแทรกเรื่องของศาสนาอื่นเข้าไป ผมอ่านแล้วก็ยังรู้สึกดีเลย กรบอกความรู้สึกตัวเองให้เพื่อนฟัง กรบอกว่าหนังสือจะทำให้เราเข้าไปพบเจอสิ่งใหม่ ที่เราไม่ต้องซื้อตั๋วเดินทางแพงๆ แค่เรานั่งอยู่กับที่เราก็ต้องเที่ยวไปทั่วโลกได้ ถ้ามีเล่มไหนน่าอ่าน ฉันขอยืมอ่านบ้างได้ไหม ซาดิน่าเอ่ยปากขอยืม เพราะตั้งแต่เธอรู้จักกับกร เด็กหญิงได้อ่านหนังสือเยอะขึ้น และยิ่งถ้าเล่มไหนเป็นเรื่องที่กรแนะนำ เล่มนั้นมักเป็นหนังสือที่ดีทีเดียว ได้สิ พวกเธอจะไปโรงเรียนวิชาเลือกกันหรอ ไม่บอกก็รู้ว่าโรงเรียนวิชาควิลกันทั้งคู่แน่เลย กรถาม ไม่ต้องบอกพวกเราก็รู้เหมือนกัน ว่ากรจะไปลงวิชาศิลปะบันเทิงใจ ซาดิน่าตอบเพื่อนผู้มาใหม่อย่างรู้ใจเช่นกัน พวกเธอสองคนโชคดีมากเลย ที่โรงเรียนวิชานี้ในปีนี้กรว่า ทำไมหรอ โชคดีอะไรกัน โอถามเพราะไม่เข้าใจ ปีนี้อาจารย์เกล็ดดาวมาสอนที่นี่ อาจารย์คนนี้ดังมากเลยนะ ได้ข่าวว่ามีหลายโรงเรียนชื่อดัง เชิญอาจารย์คนนี้ไปสอน แต่อาจารย์เกล็ดดาวกลับมาเลือกสอนที่โรงเรียนของพวกเรา ฉันก็เลยว่าพวกเธอสองคนโชคดีมากไง กรเล่าด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม จริงเหรอกร ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นข่าวดีสำหรับเรา โอหันมายิ้มกับซาดิน่า จะช้าอยู่ทำไม ฉันว่าเรารีบไปตึกวิชาเลือกแสนสุขสันต์กันเถอะ ซาดิน่าเร่งเพื่อนทั้งสองให้รีบเดิน เมื่อทั้งสามเดินมาถึงเป้าหมาย ตึกสีครีมตั้งตระหง่านต้อนรับเด็กๆ ที่ขึ้นประถม6เป็นต้นไป ใครๆก็ใฝ่ฝันที่จะได้ขึ้นประถม6กันทั้งนั้น เพราะจะได้เรียนวิชาเลือกที่ชอบ ถึงสักทีตึกวิชาเลือกแสนสุขสันต์เดินเสียเหนื่อยเลย โอบ่นพร้อมย่อตัวลงนั่ง แสดงอาการเหนื่อยหอบ คนเยอะแล้ว เรารีบไปลงชื่อกันเถอะเดี๋ยวจะเต็ม ซาดิน่าโน้มตัวลงคว้ามือเพื่อนรักที่นั่งหอบอยู่ เพื่อจูงโอให้รีบเดินเข้าไปในห้องโถงใหญ่ด้านล่างของตึก ก่อนเข้าไปในห้องโถงกรเหลือบเห็นแผ่นป้ายประกาศตรงประตูทางเข้า นั่นไง กระดานข่าวประกาศเกี่ยวกับการรับสมัคร กรชี้เด็กๆไล่อ่านป้ายประกาศที่มีอยู่5ใบ ใบแรกเป็นวิชาการทำอาหารแสนอร่อย ใบถัดไปเป็นวิชาปลูกต้นไม้เย็นใจ ใบที่3เป็นวิชางานช่างประดิษฐ์แสนง่ายดาย ใบที่4เป็นวิชาศิลปะบันเทิงใจ และใบสุดท้ายที่รอคอยคือวิชาควิลท์เย็บกระเป๋าผ้าตามจินตนาการ เนื้อหาในใบนี้แจ้งว่า คุณสมบัติของนักเรียนที่เรียนวิชาควิลท์เย็บผ้าตามจินตนาการ นักเรียนที่เรียนตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ 6 ขึ้นไปเท่านั้น ไม่เป็นโรคประจำตัว มีความมั่นใจในการใช้เข็มเย็บผ้าได้เป็นอย่างดี รับจำนวนเพียง 100 คนเท่านั้น รีบไปกันเถอะเดี๋ยวไม่ทัน รับแค่100 คนเท่านั้น ซาดิน่าเร่งเพื่อนทั้งสอง เด็กๆรีบเดินเข้าไปในห้องรับสมัครทันที ในห้องโถงมีโต๊ะรับสมัคร5โต๊ะ แต่ละโต๊ะมีอาจารย์ประจำวิชานั่งรอรับสมัคร เด็กต่อแถวเพื่อรอลงสมัครตามวิชาที่ตนเองอยากเรียน มีเด็กมาเข้าคิวยังไม่มากนัก อาจจะเป็นเพราะเวลาเช้าอยู่ แต่ที่โต๊ะวิชาควิลท์เย็บกระเป๋าผ้าตามจินตนาการ มีเด็กมาต่อแถวแล้วกว่า10 คน ซาดิน่าเดินไปต่อแถวด้วยความตื่นเต้น ตามติดด้วยโอ ก่อนเดินไปที่โต๊ะที่4 เพื่อลงเรียนวิชาศิลปะบันเทิงใจ ระหว่างรอซาดิน่าตื่นเต้นอยากให้ถึงลำดับของเธอเร็วๆ ขาทั้งสองข้างอยากแต่จะขยับเพื่อเดินไปข้างหน้า การขยับได้สักก้าวถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในเวลานี้จริงๆ ไม่นานนักการรอคอยของซาดิน่าก็มาถึง อาจารย์ผู้หญิงร่างเล็กผมดำทรงหน้าม้าสั้น นั่งยิ้มด้วยหน้าตาใจดี ซาดิน่าจำหน้าอาจารย์คนนี้ได้ทันที ก็เธอเพิ่งดูรายการ 5 นาทีโลกกว้างเมื่อคืนก่อน ที่สำคัญตอนนี้อาจารย์เกร็ดดาวก็เป็นคนดังที่ใครๆก็อยากไปเรียนด้วย หลายปีที่ผ่านมาเธอผู้นี้ชนะการประกวดงานควิลท์ระดับประเทศมาแล้ว อาจารย์คนดังส่งยิ้มให้ซาดิน่าพร้อมยื่นปากกาให้เธอลงชื่อ เด็กหญิงก้มหน้าเขียนชื่อตัวเองลงบนกระดาษที่วางไว้บนโต๊ะ ลำดับที่ 24 เธอถอนหายใจด้วยความโล่งอก โน้มตัวไปด้านหน้าเพื่อก้มเขียนชื่อด้วยอักษรตัวบรรจง เด็กหญิงซาดิน่าจอห์นสัน ทั้งชื่อและนามสกุลดูก็รู้ว่าเธอไม่ใช่คนไทย ถึงหน้าตาเธอจะค่อนข้างมาทางคนไทย พ่อของเด็กหญิงเป็นอเมริกันซึ่งหายสาบสูญไปตั้งแต่เธออายุ2 ขวบ บรรดาเพื่อนๆผู้ชายมักตั้งหัวข้อสนทนาสนุกสนานว่าพ่อเธอคงเป็นเจ้าของโรงงานแป้งจอห์นสัน และป่านนี้ก็คงตกถังแป้งไปแล้วหาทางขึ้นมาไม่ได้ แล้วพวกเขาก็ขำกัน ทว่าเธอไม่เคยขำด้วยสักครั้ง ที่สำคัญเธอไม่เคยโกรธ เพราะพระอาจารย์ที่เป็นพระมาสอนในวิชาพุทธศาสนา สอนไว้เสมอว่าหากได้ยินสิ่งใดไม่พอใจ ก็คิดเพียงว่ายินหนอ ซาดิน่าไม่รู้ความหมายแน่ชัดว่ายินหนอหมายความว่าอย่างไร เด็กหญิงเดาว่าน่าจะหมายถึงเสียงที่เข้าหู แล้วปล่อยให้มันผ่านไป ไม่เก็บเสียงนั้นมาคิดต่อ เมื่อเขียนชื่อเสร็จ ซาดิน่าเงยหน้าขึ้น และส่งยิ้มให้อาจารย์เกตดาว ทว่าเด็กหญิงกลับเห็นอาจารย์อีกท่านยืนใกล้อาจารย์เกตดาว หล่อนมองเธอด้วยสีหน้าดูเคร่งเครียดไม่น้อย อาจารย์ใหญ่ ซาดิน่าอุทานเบาๆ นึกสงสัยว่าอาจารย์ใหญ่มองเธอด้วยสายตาอย่างนั้นทำไม ส่วนอาจารย์เกตดาวก็มีสีหน้าท่าทางวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด ซาดิน่าจ๊ะ อาจารย์ว่าเราต้องคุยกัน เพราะเธอไม่ได้รับสิทธิ์ให้เรียนวิชานี้ อาจารย์ใหญ่พูดขึ้นขณะที่ซาดิน่าเงยหน้าขึ้น ไม่ได้เรียนวิชานี้ อาจารย์เกตดาวอุทานขึ้นหลังจากได้ยินเสียงอาจารย์ใหญ่พูด ใช่ เด็กคนนี้ไม่มีสิทธิ์เรียนวิชานี้ อาจารย์ใหญ่ย้ำอีกครั้ง เมื่อเด็กหญิงได้ยินเสียงอย่างชัดเจน ใบหน้าที่ยิ้มแย้มก่อนลงชื่อ ได้เปลี่ยนเป็นสีหน้าประหลาดใจในทันที แต่หนูมาทันเวลานะคะ หนูได้คิวที่ 24 ไม่มีโรคประจำตัวที่สำคัญหนูขึ้นชั้นประถม 6 แล้วนะคะ ซาดิน่าพยายามอธิบายเหตุผล อาจารย์คะ ซาดิน่าเธอไม่กลัวเข็ม เธอเป็นคนกล้าหาญ แต่อาจจะกลัวเข็มฉีดยานิดหน่อย แต่เธอตั้งใจที่จะเรียนจริงๆค่ะ โอซึ่งยืนด้านหลัง รีบยื่นหน้าเข้ามาพูดเสริมทันที เหตุผลบางอย่างอาจจะฟังดูขัดๆไปหน่อย แต่โอก็พยายามจะช่วยซาดิน่าเสมอ อาจารย์เข้าใจ และทุกคนที่มาลงเรียนวิชานี้คงกลัวเข็มเย็บผ้า น้อยกว่ากลัวเข็มฉีดยา แต่ได้โปรดเถอะ หนูไปรออาจารย์ที่โต๊ะมุมห้องด้านโน้น เดี๋ยวอาจารย์ตามไป อาจารย์ใหญ่บอกซาดิน่าพร้อมชี้ไปยังโต๊ะว่างมุมห้องตกฝั่งตรงข้ามจุดรับสมัคร ซาดิน่าไม่ใช่เด็กดื้อ เธอรู้ว่าทุกคนย่อมมีเหตุผลส่วนตัวเสมอ เธอถึงยอมเดินเลี่ยงไปรออาจารย์ใหญ่ที่โต๊ะ ระหว่างนั้นกรซึ่งยืนเยื้องอยู่ด้านหลังของซาดิน่าเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง มองตามด้วยสายตาที่ไม่สบายใจเช่นเดียวกับโอ เมื่ออาจารย์ใหญ่เดินตรงมายังที่ซาดิน่านั่งรออยู่ หล่อนนั่งลงด้านตรงกันข้าม สายตามีแววตาลำบากใจได้มองเด็กหญิง ซึ่งมีแววตากังวลไม่แพ้กัน ในที่สุดอาจารย์ใหญ่ก็พูดออกมา อาจารย์ดีใจที่หนูอยากเรียนวิชานี้ หนูมีความพร้อมทุกอย่างที่จะเรียนวิชานี้ แต่ อาจารย์เพิ่งได้รับคำสั่งเมื่อเช้านี้จากคุณยายของหนู หนูไม่สามารถลงเรียนวิชานี้ ซาดิน่าตั้งใจฟังโดยปราศจากคำถาม เมื่อเธอได้ยินอาจารย์เอ่ยถึงคุณยาย เรื่องนี้ก็เดาได้ไม่ยาก เมื่อก่อนเปิดเทอม2 อาทิตย์ ทางโรงเรียนมีจดหมายไปแจ้งความคืบหน้าของนักเรียนทุกคนต่อผู้ปกครอง และในนั้นก็มีจดหมายขออนุญาตในการทำกิจกรรมในปีนี้ ในวิชาเลือกก็เป็นหนึ่งในการตอบรับการอนุญาต คุณยายของหนูระบุอนุญาตให้หนูทำกิจกรรมของโรงเรียนได้ทั้งหมด ยกเว้นวิชานี้ ในเมื่อผู้ปกครองของหนูไม่อนุญาต ทางโรงเรียนก็ไม่สามารถให้หนูเรียนได้ จดหมายของท่านมาถึงเราเมื่อเช้านี้จ้ะ อาจารย์ใหญ่พูดจบมีแววตาเห็นใจนักเรียนหญิงที่นั่งตรงข้ามไม่น้อย ซาดิน่าคงนั่งนิ่งก้มหน้า แววตารื้นด้วยน้ำตา เธอกำลังพยายามกลืนน้ำใสๆเข้าไปด้านในให้ลึกที่สุด กล่าวตอบอาจารย์ด้วยน้ำเสียงเรียบๆ หนูเข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่อาจารย์กรุณาบอกเหตุผลกับหนู ซาดิน่าลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้ ยกมือขึ้นไหว้อาจารย์ใหญ่อย่างสุภาพ เด็กหญิงพูดอะไรไม่ออก เธอหันหลังเดินออกจากที่นั่ง แล้วเร่งฝีเท้าในลักษณะกึ่งวิ่งกึ่งเดิน ออกจากตึกวิชาเลือกแสนสุขสันต์ไปทันที นี่นะหรือพรข้อที่หนึ่ง ไม่เห็นเป็นจริงเลย